ดุกรัสเซียก็มีปลาเข็งก็มีปลานิลก็มีว่าซั่นพอธรรมชาติเลยแป้งเอ้ย อ่อนซ้อนเขาเจ้านี่จังว่า หาใช้ได้ละบ้านเนาะ อันนี้อันนี้บ้านเพิ่น
เบิ่งปลาบ่นี่พี่น้องมาเบิ่งปลาบ่นี่ ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นหลังนี้ บ้านนี้ของเก่า
ตัวใหญ่ครับ
อืมนะ
แม่ดุกรัสเซียมีแต่โตซ้ำเจ้า
เออ
เดี๋ยว
พูดอะ
อยู่โดดแล้ว
โอ้โห
มีทุกปลาเด้อครับนี่ ปลานิ่นปลาดุกปลาสวายปลา
นี่ปลาอหย่างนี้
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาเข็ง
พูดอะ
ปลาหมอกับปลาเข็งอันเดียวกันมั้ย
โอ้หลายคักหลายแน่
แม่นเหรอเนาะ
อ่ะ แม่ เจ้า
นี่ครับ อ๋อนี่ครับบู๊พุ่นล่ะเห็นไหมพุ่นล่ะ
ปลาโดนทอดด้วยวะแต่บัดนี้เบ็ดตก
โอ้ยบ่ต้องตกว่าเห็นแล้ว อืม นี่ครับบ่อ
เออปลาอยู่ตลาด
ธรรมชาติเลยครับนี่ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ พี่น้องเอา ธรรมชาติไปฝากพี่ฝากน้องตอนพอตอนน้องพี่น้องทั้งหลายเด้อพี่น้อง
นี่แต่ปลาดุกบ่นี่ปลาสวายก็มีบ่
ป้องไป
โอ้ปลาสวายอยู่ข้างใน
นะครับ
อยู่ในตัวในอยู่ใน
ครับเป็นรีสอร์ทครับอยู่นี่ครับอันนี้หลังรีสอร์ทครับ
อันนี้มันเป็นปลาอย่างไง
ปลาปลาเข็ง
มีมาไอ้
ปลาเข็งปลา
อ้าว
เยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกเยี่ยมเพื่อน
เออเออปลาเหี่ยมีแต่ปลาเข็ง
เรียกมานำกันนี่แหละพี่น้อง
ปลานิ่น
ปลาเหี่ยแล้วไง
ครับ
ปลาโทรวิ่งมาสอนไหม เอาสวิงมาตักที่สิได้วะ
โอ้หลายคักหลายแน่
เงียบกว่า
ปลาเข็งเขาไอ้ปลาเข็งของที่นี่เขาเลี้ยงไว้ตรงไง
ป่าบอนพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
เออ
ได้ฝนพร้อมได้
ป่าบอน
คนแสบเลย
ดีใจฝนตกมา
เอา
นี่ถ้าบักซักแล้วว่าเอาไปย่างกิน
ซักเลยพี่ซักขายกระเป๋าหนัง
ปลาเข็งของมันแสบเนาะ
แงนแกไม่ย่างกินเลย
ปลาฝุ่นแม่ปลาเข็งเนี่ยน่ะ
ปลาเข็ง
มีไงปลาเข็งตัวเป็นโลก็มี <laughs> ปลาหมอครับตัวใหญ่มากเลย
ปลาเข็งไง ปลาเข็งปลา
ปลาเจ้าเจ้าเคยอันตึกขายบ่
บอกครับผมไม่ได้ค่อยผมก็กิน
เอา
ผมเคยกินปลาของเลย
โอ้ยพูดล่ะพูดล่ะ
เปิด
เอาบอกให้เอาพามาได้เถอะ
ปาด
เออ ปลา
บอกให้เอาพามาได้ ถามมา
ทอดปลา
ครับหลายคักหลายแน่ไหม
ปลาเข็ง
เอานี่นะเขาสิตกอยู่นี่
เออ
มีไอ้ถึง เจ็ดแล้ว
ปลาเสียแล้วไง จะน้ำขุ่นไหม พูดเอาเอาสวิงมีสวิงตักก็ได้เลย
<laughs> ธรรมชาติสร้างสรรค์พี่น้องเอ
น้ำเลิกอยู่เลย้
ยเขาจะเลี้ยงเป็นธรรมชาติเลยเลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง ครับ ปล่อยในหนองนี่มีครบสรรครบ ทุกปลาหลายคักครับบ่เคยเอาขึ้นบ่เคยนั่นจักเทื่อนอกจากหมู่พวกมาก็ตอนหมู่ตอนพวก เอาขึ้นมาย่างพี่น้องเอาขึ้นมาย่างกิน
โอ้ย
นะครับ
มันสิท้องอืดไปเจ้า
มาจัดมีตติง
โอ้ยเสียดายบักกอก
ปีหนึ่งมาแต่ละ รอบแต่ละเทื่อเจอกันครับ
เอามา
เพื่อนฝูงเจอกันก็
ว้าตัวเนาะ
ช่วงเกี่ยวเข่ามาเลยช่วงเกี่ยวเข่ามา
ครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ก็จังคักโอเคเลยครับมาครับ
ช่วงเกี่ยวของสิมันน่าจะว่าบ่
คนเช่าผมครับ
เออ
อืม
ช่วงเกี่ยวเข่ามาคนเลย มานอนนี่แล้วย่างย่างกินเรา
<laughs>
เว้าหลายอย่างแซ่บเด้อ
อืม
อุ้ย หลายคัก
โอ้ยก็ปลาเข็งนะ เออปลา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 นิ่นกับ
หม้องพักหม้องเซา เป็นรีสอร์ทครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่ นี่ครับ มาแต่ละปีก็มานี่แหล้วหม้องนั่งกินนั่งเซา นี่ครับ ต้นบักกอกนี่ก็ดกคักขนาด เออ เขาเก็บไว้เป็นกระสอบเลยพี่น้อง เออ ของต้อนว่าซั่น พอบักกอกไป ต้นใหญ่อีหลีครับ ได้หลายครับ ต้นนี้ ต้นใหญ่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเราพี่น้อง ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ สวยงามครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี้ นี่ครับ สวยงามอีหลีครับ บรรยากาศนี่ ผมเป็นคนมักธรรมชาติครับ รักธรรมชาติ นะครับ รอบๆนะครับ เป็นรอบๆ ข้างหลังนี่ครับ โซนข้างหลังครับ ที่เป็นมีมีบ่อปลาครับ มีบ่อปลา มีไอ้ มีไก่ไก่พันธุ์
ไอ้คุ้มไว้ มันเปียก
ครับ แต่ยอมรับว่าปลาเยอะมากครับ เยอะจริง ๆ ครับ จักปีแล้วจัก เอ้ย จักปีแล้วเฮ้ย โอ้ เป็นสิบปีแล้วครับ เนี่ยสระตรงนี้ครับ ยัง ยังบ่เคยเอาปลาขึ้น ยังบ่เคยอันนั้นเลยครับ ปลายังไม่เคยเอาขึ้นเลยครับ มีแต่เพื่อ พรรคพวกเพื่อนฝูงมาครับ เอาขึ้นมาก็แค่ได้แค่กินแค่นั้นครับ มีโซนข้างหลังนะที่ ตอนนี้ทะลุไปไอ้ถึงจปรได้ครับตรงนครนายกครับ นี่ครับมีต้นบักมี่ของฝากคือนี่แหละ บักมี่ครับบักมี่นี่ครับ ดกมากครับ ของฝากครับผม โดนยังไม่พอกันครับหมู่พวกครับ เพื่อนรุ่นเดียวกันพี่น้อง เรียนหนังสือมานำกันนะครับ รุ่นเฮากับรุ่น รุ่นใหญ่รุ่นดึกดำบรรพ์ครับสองห้าหนึ่งหนึ่งพี่น้อง หลายคักรุ่นเฮานี่ครับ สอบถามเลยครับสารคาม รุ่นนี้ครับ ธรรมชาตินี่ครับข้างบนนี่เป็นรีสอร์ทห้องพักเลยนี่ นี่ครับห้องพัก ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเลยครับในทางครับ บรรยากาศนี่บ่ต้องสืบบ่ต้องห่วงครับธรรมชาติล้วนๆ มีดนตรีครับมีเครื่องเสียงครบนะครับ ร้องรำทำเพลงสบายเลยครับ อยู่นี่ครับ สอดแจ้งเบิดคืนก็ได้ปีใหม่มาพี่น้องจัดมีตรงมีติ่งกัน ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนครับผ่านไปผ่านมาครับ โฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับอำเภอบ้านนานะครับ บรรยากาศใครชอบบ้านๆธรรมชาตินะครับนี่ที่นี่เลยใช่เลยครับถูกต้องเลย ที่นี่แหละครับคือบรรยากาศเลยครับครับธรรมชาติครับ หา หาทำเลแบบนี้ยากครับเพราะเป็นธรรมชาตินะครับ เออ
ไปฝานเปลือก
คักขนาดเลยครับ
ฝานเปลือกครับเป็นแว่นแว่นแว่น
นี่ครับเจ้าของรีสอร์ทนะครับใส่หมวก
ต้ม
ครับ
ปลาดูต้มน้ำปลาแดกต้มปลาปลาปลาทู
และ และ
อืม ผู้ใด
นี่ครับเจ้าของรีสอร์ทครับ
สวัสดีครับ
เออ
สอนครับสอน
<laughs> ครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามนะครับเออ
บอกช่วยกันสอนนี่เลย
สาธุครับ
ใจ